ก็วันนี้ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คิดนะคะ วันนี้ค่อนข้างคิดดีแล้วก็ เลือกเหล็ก ค่อนข้างดีก็แล้วก็พัตต์ดีด้วยทุกอย่างมันก็แบบเหมือนเข้าล็อกแล้วก็เลยตีดีค่ะ สนามนี้ก็จริงๆยากมากนะคะ เพราะว่าเหมือนมาแฟร์เวย์แคบแล้วก็ rough ยาวมาก ก็พยายามเล่นให้แบบ shape shot ที่ tee off เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้แบบเล่นอยู่ในแฟร์เวย์มากขึ้น แล้วก็ให้โอกาสตัวเองกับ การเล่นช็อตสอง ไม่เล่นaggressive มากจนเกินไป แล้วก็ หลุมไหนที่ทำเบอร์ดี้ได้ก็จะทำแต่ถ้าหลุมไหนทำไม่ได้ก็จะยอมได้พาร์แล้วก็ ไปต่อค่ะ พรุ่งนี้ก็อากาศน่าจะหนาวแล้วก็ฝนตกนะคะ ก็พยายามที่จะ ทำ ร่างกายให้อบอุ่น แล้วก็ไม่ สติแตกไปก่อนนะคะ ก็จะพยายามอดทนแล้วก็ใจเย็นกับเกมให้มากขึ้นค่ะ